ผมกำนันงามพลวงพรม กำนันตำบลบ้านหินงมอำเภอสร้างคอมจังหวัดอุดรธานีครับปกติแล้วชาวบ้านประกอบอาชีพทำนาปีนาปังทำไร่อ้อยไร่มันสับปะหลังอ่างห้วยเสียวนะครับได้ประโยชน์กับชาวบ้านเป็นอย่างมากเลยครับเพราะว่าหน้าแล้งจะใช้น้ำในอ่างห้วยเสียวนี้นะครับบางหมู่บ้านนะครับในตำบลหินงมเราหรือฝั่งของท่าเสียวเขาก็ทำนาปังนะครับนาปังเอาน้ำไว้ ลดต้นกล้วยต้นอ้อยหรือต่างๆนะครับที่ไร่นาที่พี่น้องเราทำการเกษตรนะครับได้ผลดีมากเลยครับน้ำอยากให้พี่น้องชาวตำบลหินงมเราทุกท่านนะครับต้องเข้าใจระบบการใช้น้ำจะปิดจะเปิดอะไรก็ต้องประสานผู้ดูแลนะครับดูแลในหนองในอ่างเราก่อน
เกิดผลประโยชน์มากที่สุดนะครับเพราะว่าชาวบ้านก็มีน้ำใช้ในหน้าแล้งเมื่อก่อนน้ำไม่ค่อยมีน้ำแห้งพอโครงการเข้ามาชาวบ้านก็มีน้ำใช้ตลอดฤดูแล้งนี่มีน้ำใส่หญ้าให้วัวแล้วก็ทำนาปังน้ำเพียงพอนะครับ
อ่างเก็บน้ำที่เห็นอยู่ข้างหลังนะครับ ก็จะมีชื่อว่าอ่างเก็บน้ำห้วยเสียวนะครับ ซึ่งอ่างตัวนี้นะครับได้ถูกสร้างขึ้นโดยกรมทรัพยากรน้ำนะครับ หลังจากที่สร้างเสร็จนะครับ ชาวบ้านในพื้นที่ก็ได้ใช้ประโยชน์จากน้ำตรงนี้นะครับ การจ่ายน้ำเราจะมีให้เจ้าหน้าที่เป็นผู้ดูแลในการปิดเปิดหัวจ่าย การใช้น้ำของเราจะเพียงพอต่อพื้นที่แต่ละพื้นที่นะครับ น้ำที่ส่งไปการไหลของน้ำจะความแรงไม่เท่ากันนะครับ การใช้น้ำก็เลยต้องบริหารจัดการโดยการต้องมีเจ้าหน้าที่ปิดเปิด แล้วก็ผู้ใช้น้ำเองต้องเป็นผู้ที่ใช้น้ำที่ให้ความร่วมมือด้วยนะครับ การใช้น้ำต้องคำนึงเห็นถึงประโยชน์ของน้ำเราก็มีการประชุมหารือกันว่าเราจะบริหารจัดการน้ำยังไงนะครับ ซึ่งปีที่ผ่านมาเราก็ใช้น้ำไปเยอะนะครับ ปีนี้เป็นปีที่ 2 ที่เราจะร่วมกันใช้น้ำอย่างเห็นคุณค่าของน้ำแล้วก็เอื้อต่อระบบนิเวศด้วยนะครับ ให้เหลือน้ำไว้กับสัตว์น้ำใช้น้ำให้เกิดประโยชน์มากขึ้นครับ ขอขอบคุณนะครับทางกรมทรัพยากรน้ำนะครับ แล้วก็กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ ที่ได้เข้ามาสร้างที่ตรงนี้นะครับ ให้กับประชาชนในพื้นที่ได้รับผลประโยชน์หลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านการเกษตร ด้านประมงนะครับ ที่มีทรัพยากรน้ำเพิ่มขึ้น สัตว์น้ำเพิ่มขึ้น อาชีพของชุมชนในพื้นที่นะครับ มีอาชีพที่เพิ่มขึ้น มีรายได้เพิ่มขึ้น สามารถเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ออกกำลังกายได้นะครับ ได้ประโยชน์หลายอย่างจากจุดนี้ครับ ขอบคุณครับ
หน้าที่ของพวกผมคือดูแลโซลาร์เซลล์ทำความสะอาดแผงโซลาร์เซลล์ครับผม
มีหน้าที่ดูแลทรัพย์สินทางรัฐ แล้วก็คอยดูแลเปิดน้ำให้กับประชาชนเกษตรกรครับ ก็ประมาณ3 โมงเช้าแดดมันออกแก่ๆหน่อยแล้วก็เปิดให้แล้วครับ
3 โมงเริ่มครับ3 โมงแลงปิดครับผมใช้เวลา1 ชั่วโมงช่วงเช้าได้น้ำให้ประชาชนแล้วก็จ่ายหมุนเวียนครับประชาชนขอครับหมุนเวียนเป็นรอบไปทีละ3 หัวบ้าง4 หัวบ้าง2 หัวบ้างครับแล้วแต่ที่เราจะสูงจะต่ำอย่างนี้ครับ
ทั้งทำนาปังปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์เลี้ยงวัวควายค่ะ
รายได้ดีขึ้นเพราะว่าทำสวนนี่ปลูกแตงค่ะแต่ปลูกแตงกวาฤดูแล้งปลูกพริกด้วย
พอมีน้ำแล้วเพื่อผลปลูกอะไรมันก็ดีขึ้น แต่ตอนหน้าแล้งนะเมื่อก่อนไม่มีมันก็ไม่ดีเท่าไหร่ แต่ตอนนี้มันพอแล้วทำนาปังก็พอปลูกหญ้าก็ พอ ขอบคุณกรมทรัพยากรค่ะ